ส่งคำเชิญ
ให้ทำแรงกายได้
อุ๊ยเก็บเหรียญเก็บเหรียญ
มาเดี๋ยวข้าไปก่อนละกัน
เดี๋ยวทำไมมันไปไม่ได้
โอ้
ว่ากดผิด ไม่มีอายากาศค่ะเล่นไม่เป็น
อุ๊ยได้อยู่นะอุ๊ยสวยอ่ะอายากาศเราสวยสุดนะทุกคน <chuckles>
อ๋อ <chuckles> เว็บ2
ไหนอ่ะอันนี้ไงมาแล้วมาแล้วอุ๊ยรอบนี้มันมีระวังนะไอ้ดำๆนี่มันบังหน้าจอ
โอ้เว็บ ระเบิด ระเบิดเปล่าเนี่ย <chuckles>
ใช่ใช่อยู่ไหนกันแล้วเนี่ยตอนนี้มองไม่เห็นใครทุกคนแบบว่ามุดอย่างเดียวเลยดูดิทุกคนแบบว่าอะไรดูจริงจังมาก
อ้าว อยู่ โอ้
<chuckles>
<laughs> จริงจังดิ มาพร้อมแล้วเข้ามา
ของบวกแม่
อันนี้จำอันนี้รู้แล้วว่าต้องเล่นยังไงหนึ่งสอง
เลย
นี่ไง
ไอ้
เฮ้ย
อย่าพลาดเฮ้ยได้
เล่นยังไงวะ
โอ้
อยู่
ยโดน
ไม่โดน
เร็วเร็วเร็วนี่ไง
ไม่ทันนะ
ได้อยู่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 อุ้ยอ้าวไม่เอาพลาดลูกหนึ่งแล้วไม่เป็นไรไม่มีใครเห็นนะ
<laughs>
เอออุ้ยอุ้ยมาสาม
เดี๋ยวทำไมผมต้องไปทางพี่โต้งตลอดเลยเนี่ย <chuckles>
โอ้ยไม่โดนอ่ะโอ้ยไม่ทัน โอ้ทุกคนสังเกตด้วยนะรอบนี้คือเขาเอาลูกโป่งอะทาง150ลูกเยอะมากเราตีเร็วไปหน่อยเราต้องกะดีๆทุกคนอันนี้มันต้องเป็นการกะระยะอุ้ยอะไรอะไม่มีหกเลยเหรอ
ทำไมบอลผมไม่ชอบไปทางพี่โต้งตลอดเลยเนี่ย
ได้นะโอ้โหมันเร็วมากเลยอะลูกสีเหลืองเร็วมากโอ้โหมาอย่างนี้แต่พอเราชาร์จนานไปมันก็ cooldown นานเนาะ
อ้าวชาร์จได้ด้วยเหรอ <chuckles> เพิ่งรู้ <chuckles>
เออสวยพวกเราสวย
มาชาร์จได้โอ้โห
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาแล้วมาแล้วอุ้ยนั่นไงนั่นไง
นี่
อุ้ยอันนี้น่าจะง่ายสุดหรือมั้งดูดิ โอ้ทุกคนปล่อย skill
อ้า
เฮ้ยเ
โอ้ skill
โดนแช่แข็ง
ฮ้ยเดี๋ยว ทุกคนแนะนำอย่างหนึ่งอย่าเพิ่งเก็บ ulti ไว้ก่อนเก็บ ulti ไว้ก่อนแล้วปล่อยพร้อมกันปล่อยพร้อมกัน
โอเคได้ได้เลย
เอาแล้วนะเอาแล้วนะหนึ่งสองสามปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อย
อ้าวปล่อยแล้ว
เออโอ้โห
อ้า
โอ้โหดู
โอ้โห
โอ้โหผีเสื้อแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนมี ulti ยังเก็บ
โดนแช่แข็ง
มีแล้วมีแล้ว
เดี๋ยวรอให้มันตายก่อนโอเคพร้อมนะหนึ่งสองสามปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อย
เอาเป็นกำ ผมปอนไปแล้ว
โอ้ยแข็งแข็งแข็งโอ้ย
อ้าวแล้วมีอะไรต่ออีก
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
โอ้ยโดนแช่แข็ง
ทุกคนปล่อย ulti ปล่อย ulti พร้อมกันหนึ่งสองสามสี่ปล่อยครับปล่อย ulti ปล่อย ulti
โอ้
อ้าว
ยไปไม่ทัน
อ้าว จบแล้ว น้องเลนที่ตอนแรกพี่ไม่คิดเนาะแต่ว่ามันได้ยินไอ้นี่ด้วยโหน้องกด
เสียงกดคีย์บอร์ดใช่ไหม
ใช้ใส่หูฟังก็ได้น้องมันอาจจะเสียงเบาหน่อยไม่เป็นไร
แต่ว่าใส่แล้วไมค์มันจะไอ้นี่เนาะ
ไม่เป็นไรมันน่าจะอย่างน้อยมันทดแทนเรื่องเสียงกดคีย์บอร์ดได้อันนี้เล่นใส่ยัง
ใส่แล้วครับผม
เอาละนะน้องๆต่อนะถ่ายต่อนะรอบที่สองนะว่าแต่ในนี้ใครหล่อสุดแน่นอนนี่ไงคนที่อยู่หน้าจอณขณะนี้
ก็เหมือนกันทุกคนหรือเปล่า
ก็เหมือนกันแล้ว
ต้องถามว่าใครสะเพร่ามากที่สุดครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
อ๋อระวังนะพื้นมันร่วงได้นะน้องๆระวังระวังระวัง
ไปแล้วก่อนแล้ว
เดี๋ยวใครอยู่หน้าเนี่ย
โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาโจ
อุ้ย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 
ไป
ใคร
อุ้ยอุ้ยใครอะใครอะเลนพี่เป็นห่วงน้องอะอย่าพี่พาไปก่อนเลย
ใครมาอยู่หน้าเมื่อกี้อ้าว
ใครจะ
เฮ้ยใครตกคนนั้นแพ้นะเอออย่างเงี้ยใครตกคนนั้น
อย่า
โอ้
ใครตกพื้นคนนั้นแพ้นะ
เฮ้ยเปิด skill ไม่ได้
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมเคลียร์ข้างล่างไว้ให้
โอเค
ไม่ไม่ ไม่ไม่
เดี๋ยวเคลียร์ข้างล่างให้เอง
โอ้โหอันนี้แอบดูปั่นดีเหมือนกันนะเอ้า อุ้ยอันนี้ต้องไปในรูนี้ทุกคน
เอาให้ อ๋อ
มา <coughs> เดี๋ยวดิวกันก่อนดิวกันก่อนใครตกไปข้างล่างสุดคนนั้นแพ้นะ
เอา เอาดี <chuckles> โอ้
เอ อ
ขอสีขอสโลว์ละเดี๋ยวไอ
เฮ้ยเอ้ยหวัดดีหวัดดีพี่เองตา เดี๋ยวพี่เดินก่อนให้พี่จะนำให้เองพี่เป็นห่วงเราอะแบบ
ไม่ใช่เราแล้วครับ ลาก่อนแล้ว
ว้า
เอา
อู้
skill มันใช้ยังไง
ใครลงล่างอะใครลงล่างอะมีคน
ไม่ร่วงผมยังไม่ร่วง
กับผมเองกับผมเอง
เยอะเยอะเยอะ
โดนไม่ได้
เฮ้ยใครอะใครอะโดโน่มานำพี่ทำไม
เยอะเยอะ
สวัสดีครับผมผู้อยู่ด้านล่างอยู่คนเดียว
เยอะเยอะโอ้
อะไรกันเนี่ยต้าลงดังได้ยังไงกันโอเค
ย
warp ก่อนนี่คือตอนสุ่มกาชาฮะสีฟ้าเกลือนะฮะ เราอยู่ด้วยกันไหม
โอ้ยอย่า อยู่ด้วยกันเรา
<laughs> เฮ้ยฉันเห็นอะไรบางอย่าง
เดี๋ยวใครเนี่ย
เฮ้ยเลสโอ้ย
ครับ
โยนถ่วง
โยนโอ้ยแค่นี้ก็ใครโยนไม่โดนนี่ต้องคิดใหม่แล้วนะเออง่ายๆอย่างนี้ใครจะไปโยนไม่โดนอุ้ยไม่มีใครเห็นนะเมื่อกี้
โอ้โฮ <chuckles> แน่
โอ้ยมันหายแล้วเร็วมากเลยอะเราไม่อยากอยู่ตรงเนี้ยอ้าวสวัสดียาวๆห่วงตรงนี้น่าเล่นเหมือนกันเนาะไปเล่นด้วยคนดีไ
เดี๋ยว อ๋อ
ไปเดินมาตรงนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ปไหนอะ
อ้าวทำไมตรงนี้ชิวๆเลย
เฮ้ยเดินมาได้ด้วยเหรอ
ใช่เดินมาได้ด้วย <laughs> พี่ก็ไม่รู้
ตรงนี้ไม่มีใครแย่ง
นี่ไงโยนด้วยกันเลย
ตรงนี้ชิวๆเลยเนี่ย
ตามมาฝั่งนี้เร็วปั่นดี
เดี๋ยวตรงอย่าไปปั่น
ตรงนู้นก็คือไม่มีคนโยนนะ
มีคนโยนเลยว่างั้นโห
โอ้ยมันโยนรัวได้นี่ว่าเพิ่งรู้ดูนะทุกคนดู skill เนาะ
กำลัง
โยนอะไรก่อนดู
สวัสดีครับผมกำลังมีพัสดุมาส่งครับ
โอ้ยน่ารัก
<chuckles>
โอ้ยเดี๋ยว
อะขอก่อนแล้วกัน
โอ้ โห
<chuckles>
อย่าให้เห็นนะว่าใครโยนไม่ลงเนี่ยไม่มีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เหมือนมันจะโยนได้เรื่อยๆป่ะห่วงอันเนี้ยสีมันแบบ
โอ้อย่าบัง
เนี่ยใครโดนบางนี่แย่มากเลยนะเนี่ยใครโดนบางนี่แย่มากเลยนะ อุ้ยอุ้ยจะหมดแล้วเอออุ้ยพวกเรานี่มันก็สุดยอดนะระวังตัวให้ดีนะจะเด้งไปเด้งมาแน่นอน3 2 1
ไปแล้วพี่
ไป
อื
ไปก่อนแล้ว
ม
มาอุ้ยใครอะใครอยู่ตรงหน้าพี่อะ
ไม่รู
ตานี่ว่า
้
หลบหลบหลบไม่โดนหรอกนะไม่โดนหรอกนะ อุ้ยใครอะใครเก็บเหรียญอะใครเก็บเหรียญเอ้ยเอาอยู่กัน4คนเลยนี่ว่าตรงเนี้ย
อ้าว
นี่
ทำไมรู้สึกพี่โต้งกับผมใจตรงใจกันเลยจังเลย
ไม่
อ๋อมีใครเห็นนะ
อ๋อ
ไม่เห็นไม่เห็น
เอ้ยอย่า
อุ้ยตรงนี้ไม่มีใครเก็บเลยเหรอ
ไปด้วยบอลจ้า
โอ้ โดนแล้วหนึ่ง
เอ้ยแน่
โอ้ย
จริงก็อย่าใช้ไอ้ยานี้ดิลองแบบว่าลองเดินปกติไปล่ากล้าไปล่าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยผมมันพุ่งตลอดเลยเนี่ยโอ้ยเอาไป
โหเหรียญฟินมากเวลาเก็บเหรียญอะ
โอ้ยช่วยด้วยผมยืนอยู่บน
โอ้ยโอ้ยกระเด็นกระดอนมากตอนนี้โหตอนนี้พี่เหมือนแบบว่าลูกบอลไปอีกทีนึงอะเด้งไปเด้งมาเหมือนกัน
ไป แล้ว สวัสดีครับผมใครนะ
อุ้ยอุ้ยเอ้ยรอบนี้กระโดดได้เออนี่ไงโหโดดสูงด้วย
แล้วพอได้บัฟโดดสูงแล้วพอกระเด็นทีก็คือกระเด็นสูงสูง
อ๋อ สวัสดีครับพี่โต้งอ๋อิ
ช วๆนะเราจะไม่ใช้ skill แบบว่า เฮ้ยเราเก็บ ulti กันก่อนได้ป้านแล้วเราปล่อยพร้อมๆกัน4 คนอะ
เอาลาก่อน
ได้เลย
เลยครับ
พี่
ได้เลยมา
นี่ไงเก็บพี่เก็บอยู่พี่เก็บอยู่โอ๊ยโอ๊ยโอ้โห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 
ไม่ได้แล้ว เออ
โอ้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 กระเด็น
เอาอย่างทุกคนปล่อย ulti พร้อมกันนะ3 4ไป ไปแล้วจ้า
เอาเลย
นี่โอ้โหมาเล่นน้ำกันดีกว่าสงกรานต์สงกรานต์
อ๋อทำไมมันโดนผมอย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ้โหโอ้โหชุ่มฉ่ำมากโอ้โหเสียงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ อุ้ยสนุกอยู่นะเฮ้ยเรา
เดี๋ยวใครเนี่ย
มาเล่นเป็น feel แบบลูกโทษไหมน้องๆทุกคนเดี๋ยวรอบสุดท้ายเนี่ยเรามาโฟกัสแค่โกเดียวเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นเป็นลูกโทษนะก็ลองมาวัดกันดูว่าใครจะได้เตะเข้าไม่เข้าเอาแค่ลูกเดียวนะเริ่มที่พี่ก่อนมาแล้วนะ3 4ลูกนี้แหละ เข้าไหม ไป
โอ้ย
เอาว่าไหนไหนใครจะโชว์เขาลูกโทษไหนคนไหนอ่ะเอาตาใช่ไหมเอาบอลไหนมาทุก
โอ้โห
คนมาดูตาตรงนี้ใช่ไหมโอ้โหตาเลือด
เฮ้ยอ่ะ
เข้าไหมไม่เข้า
แล้วเด้งกับ
ต่อไปใครจะโชว์อ่ะเหลือเลนกับโดโน่แล้วโดโน่เหรอ
มา
ไปก่อน
โดโน่เลือกโดโน่เลือกบอลเลยจะเอาบอลอ่ะอันนี้ทุกคนมาดูนะอ่ะโดโน่พร้อมนะ3 4เข้าไหมไม่เข้า อ่ะต่อไปน้องเลนอ่ะน้องเลนอุ้ยบอลมัน reset แล้ว
ยัง
อ่ะจิ๊บก่อน อ่ะจิ๊บก่อน
ตั้ง
เข้าไหมกูมันไกลมากเลยโอเคไม่เป็นไรฮะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราเล่นกันปกติก่อนแล้วกันเนาะอยากให้มันมีแบบว่าในการน้ำชาจริงๆนะอันเนี้ยพี่รู้สึกว่าพี่ชอบอ่ะมันดีอ่ะเฮ้ยน้องๆพี่มีอีกไอเดียนึงอย่างเงี้ย
เข้าไหม ได้ไหม
อ่ะ
ถ้าเรามาชาร์จพร้อมกัน4คนอ่ะกับลูกบอลลูกเดียวอ่ะเฮ้ยลองดูเดี๋ยวเอาลูกอันนี้ทุกคนมานี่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 นี่เนี่ยเอาลูกนี้นะพร้อมกันนะเอายางพร้อมกัน1
มาแล้วมาแล้วมา
2 3เอ้า
เดี๋ยว
อะไรอะไร
ทำไมไม่บอกกันก่อนใคร
เอา
มีใคร
พี่
เออ
อืม
อุ้ย
มันจะกด W แต่มันโดน
เฮ้ย
E
เก็บเหรียญแบบว่ารอเก็บเหรียญอันนี้ระวังไอ้นั่นนะเอ้ยทุกคนต้องตีมันนะมันจะแบบทำร้ายเราทุกคนช่วยกันตีทุกคนช่วยกันตีสิเฮ้ยทุกคน
หลบก่อน
อ๋อโดนอย่างเดียวนี่
ตีมันระวังโดนบอลนะมันจะมีบอลนำวิถีด้วยไอ้จรวดนำวิถีมันจะมาเอ้ยระวังโอ้โหล่วงเลย
นี่เลยระยะใกล้
อยากให้ละมุดมันมีแบบนี้ตลอดเลยดู stamina ไม่ลดเลยอ่ะดูอ่ะเหมือนแบบเครื่องบินเจ็ตนะฮะแล่นได้ตลอดโอ้ยระวังทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยเออยัง
ผมว่า
นี่
ผมนึกว่าซุปเปอร์ไซย่านะเนี่ย
เองจะยิงนำวิถีใช่ไหมในมายิงคนชื่อต้านะโอเคระเบิดไปยิงที่ต้าไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอะไรผิด
โอเคเหรียญเต็มเลยเหรียญเต็มเลยโอเคเนี่ยอยากให้ละมุดจริงๆมันเล่นแบบนี้ได้เลยเนี่ยโอ้โหดูดิน้องน้องลองกด E ค่ะแดดค้างมันแบบฟินมากเลยทำไมมันสูงขึ้นแปลว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลยใช่ไหมน้องเรน
โอ้สวัสดีครับ
ดูดิ
นั่นแหละจัดการคนอื่นซะนั่นแหละนำวิถีไปจัดการต้าซะ
โอ้
โอ้ยล่วง
โหพี่คนเดียวเลยเนี่ยอ๋อ อ๋อ
แล้วคือพี่ยิงไม่โดนเลยตอนนี้พี่อยู่สูงเกินไปโอเคเหรียญมาแล้วทุกคนเก็บเหรียญโอ้ฟินมากเดียวนิดเดียวน้องๆนิดเดียวจะ
ขอ
เย่